สวัสดีนะทุกคน วันนี้นิกกี้ก็อยู่กับลูกสาวชิวๆนะ แล้วดูนะทุกคน เวลาลูกสาวอยู่ที่บ้านก็จะประมาณนี้
ปกติก็กินได้ ดู พอมาวันนี้ให้อาหารไม่ยอมกินดูทำหูดู ดู ดู เออ กินได้นี่
แล้วคุณเขามีออกไปกินข้าวข้างนอกนะทุกคน แล้วก็กลับมาอยู่กับลูกสาวชิวๆ ส่วนตอนกลางคืนนะทุกคน มีแวะเข้าไปหยอดน้องขนมปังด้วย เดี๋ยวเราจะให้ดูตัวอย่างนิดนึงนะ ว่าจะน่ารักแค่ไหน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้อง
อ้วน
เป็นเด็กอ้วนมันไม่ดี เป็นเด็กพี่ดีกว่าไหม
อืมก็รอให้ถามอยู่เนี่ย
รู้ไหมทำไมพี่เสียหลัก
ทำไมคะ
รู้ไหม
ทำไมคะ
เสียหลักเพราะรักเธอ เป็นไง พี่ search Google เป็นไง พี่ search Google เสียหลักเพราะรักเธอ
อืม อื
พี่ search Google มาเป็นไง
ม ได้ไหมทุกคน
ว่าไงต่อน้อง
อันนี้คือได้ปะ อ้าวหายไปไหนแล้ว <coughs> อันนี้คือได้ปะอันนี้
นี่น้องนะพี่อยากรู้ว่าปกติจะเป็นคนนิสัยยังไง
ยังอันนี้ยัง2-0 อยู่ทุกคนยังไม่ได้ยังไม่ได้
เป็น
ยังไม่ได้
คนนิสัยยังไง เป็นคนนิสัยยังไง เป็นคนแบบนิสัยยังไงเราอะเป็นคนพูดเอาใจไหมหรือพูดตรง
อืม <coughs> เป็นคน พูดหวานแค่กับบางคน
ๆไม่ใช่อะพี่ว่าเราเป็นคนพูดตรงๆ
ทำไมอะคะ
ตรงไหนก็น่ารักเหยียดแมม
ก็อย่างที่ดูตัวอย่างไปนะทุกคน ถ้าใครยังไม่ดูตัวเต็มก็ตามไปดูกันได้ เราลงไว้แล้วนะก่อนหน้านี้ ส่วนหลังจากนี้นะทุกคนจะเป็นส่วนหนึ่งของน้องขนมปังที่พูดถึงคุณเขานะทุกคน ว่าเคยเจอกันก่อนหน้านี้แล้ว
ที่จะมาเจอหนูในเนี่ยก่อนที่จะได้รู้จักกันอะหนูเคยเจอพี่นิกกี้แล้ว ที่เท รอบหนึ่ง และอีกรอบหนึ่งเจอที่ไมลี่ เจอที่ไมลี่นี่น่าจะสองรอบ วันเสาร์ เจอแล้วเคยเจอแล้ว แล้วก็แบบ อ๋อ อะไรอย่างนี้ แล้วพอเจอเขา ก็เล่าให้เขาฟังว่าเนี่ยก่อน ก่อนหน้านี้หนูเคยเจอพี่นิกกี้แล้วรู้เปล่าพี่เขาก็ฮะ เคยเจอที่ไหน หนูก็เลยบอกไปเล่าให้เขาฟังไป เขาก็เลยบอกอ๋อใช่เมื่อก่อนพี่ชอบไปกับเพื่อนสองคนผู้ชาย แล้วหนูก็เออใช่ ตอนที่หนูเจอพี่อะก็คือ ไปกับพี่ผู้ชายนั่นแหละตัวสูงๆอะไรเงี้ย เออก็เลยยืนยันแล้วว่าเป็นเขา เพราะหนูเคยเจอแล้วจริงๆ เคยเจอหลายรอบแล้ว เฉยๆหนูบอกว่าเฉยๆไง แต่มันนานแล้วนะทุกคนนานมากแล้ว ตั้งแต่ โอ้ นานแล้วอะนานมาก